สวัสดีครับ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่ผมต้องเลือกคนที่มาตอบคำถามนะครับ ก็จริงๆอ่านแล้วชอบทุกคนนะครับ แต่ว่ามันถึงเวลาเลือกมันก็เหมือนกับต้องสอบสัมภาษณ์นะครับ ก็เอ่อแม้แต่สอบสัมภาษณ์เนี่ย ก็ยังมีหลายท่านที่ที่ที่เลือกในใจนะครับ คือท่านที่เลือกทุกท่านเนี่ยจะเป็นท่านที่เปลี่ยนทั้ง cover photo ด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนทั้ง profile picture ด้วยนะครับ เปลี่ยนกันหมดทุกอย่างเลย ผมก็เลยเลือกมาครับ ก็ท่านนั้นก็คือ คนที่ใช้ชื่อว่าป้าปุ่นนะครับ ป้าปุ่นสะกดว่า P A P O O N แล้วก็วรรคแล้วก็ P A นะครับ ก็ขอเชิญป้าปุ่นไปร่วมงานวันแถลงข่าวของพวกเราวง The Palace นะครับ ในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับ ที่อาคารมาลีนนท์ชั้น แปด ครับ และขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ